สวัสดีครับพบกับผมช่องสตีนครับวันนี้จะพามา remap ร้อยสิบ ไอครับกับร้อยยี่สิบห้านะครับนี่ครับปลาวานครับ คันนี้เคย remap ไปแล้วนะครับคันนี้เป็นอาการอื่นๆนะครับเดี๋ยวจะมาแก้ใหม่ครับ เนื่องจากขับได้ประมาณกี่แปดสิบ
ขึ้นเนินนะหาย
ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวลอง remap ไล่ดูก่อนนะครับคันนี้ครับ คันนี้ก็แคมท่อสเตอร์เหมือนกันนะครับ คันนี้สเตอร์อย่างสิบสี่
สามหก
สามหกนะครับ ตอละอครับสภาพหนักครับ คันนี้ก็สภาพหนักครับ เดี๋ยวจะ แก้ปัญหาคันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไป remap ไฟล์ใหม่ดูก่อนเลยครับเดี๋ยวไล่ไล่ดูไฟล์นี้ก่อนนะครับ อ่ะ มาครับอันนี้จะไปดูค่าน้ำมันก่อนนะครับนี่ครับ โปรแกรมที่ใช้ครับ อี ซี ยู นะครับแล้วก็บันทึกหน้าจอโทรศัพท์ไว้นะครับ เอาไป น้ำหนักกี่นี่
เจ็ดสิบ
เอาครับ น้ำหนักเจ็ดสิบ ลูกเดิมนะครับคันนี้ เดี๋ยวไปดูไล่ดูค่าน้ำมันก่อนครับว่าหนาว่าติดหนาไหมครับ ถ่ายตอนวิ่งไม่ได้เลยครับเดี๋ยวคลิปติดเหลือง มาแล้วครับเดี๋ยวมาดูค่าน้ำมันนะครับ <laughs> หน้าหน้าไม้ได้ร้อยสิบนะครับ จี พี เอส ได้ร้อยห้า เออ นี่ครับได้ร้อยห้าเดี๋ยวเรามาดูที่เราบันทึกหน้าจอไว้ นี่
มาครับอันนี้จะไปดูค่าน้ำมันก่อนนะครับนี่ครับ
นี่ครับ ดูตรงนี้นะครับโคตรติดหนานะครับ นี่ครับสิบเอ็ดนะครับโคตรหนา
สิบสาม
นี่สิบเอ็ดหนาเกิน สาม
สิบสี่
ติดบ้างดีวะ บ้าง
หมดแล้ว
ค่าน้ำมันก็พอดีนะเดี๋ยวลองแมปไฟล์ใหม่เข้าไปก่อนกัน เดี๋ยวจะ remap ไฟล์ใหม่เข้าไปดูกันนะครับ ร้านแรกครับโอ้ร้านแรก แบบครั้งแรก เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเอาน้ำมันมา เดี๋ยวไปสตาร์ทงาน สปริงว่าวห่อของทดลองแสดงว่าสปริงว่าวลาให้เนาะ ไปรอไป รันแรกในการแมวนะครับไม่ต้องรอดหรอก นั่งนั่ง พอแล้ว นี่ครับรันที่รันแรกในการแมวครับดีขึ้น สี่จี
ซื้อเสือมัน
ครับได้ หนึ่งร้อยเก้า จี ครับ
ไป
เดี๋ยวมาดูค่าน้ำมันกันนะครับ
คือเสือมันจะลง
นี่ครับ หนึ่งร้อยเก้า จี ครับ
ได้มา
เสือ
นี่ครับ แต่ก่อน หนึ่งร้อยห้า จี
หลายอย่างนี่มัน คิดปลอบใจมันเลย
ถ้าผมดูกันอ่ะไม่ไม่ยืน
เดี๋ยวมาดูที่เรา นี่นะครับ
ฮัลโหลเปลี่ยนฮัลโหล
ค่า เอ สิบสอง นะครับเดี๋ยวเราจะลดน้ำมันลงอีกสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ดูนะครับว่าต้นมันจะดีครับต้นมันอืดมากครับคันนี้ครับ รันที่สองในการแบบครับลดน้ำมันต้นออกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะ G จะเพิ่มไหมครับ ไป รันที่สอง ครับรัน รันที่สองในการแบบ มาดูจะได้กี่จีผมซื้อว่าดีขึ้นบ่ต้น
ดีขึ้น
ได้มาตกลดน้ำมันอีกนี่ ร้อยเก้า จี เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะลดน้ำมันท้าย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลดน้ำมัน ต้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดูนะครับ เดี๋ยวดูค่าน้ำมันก่อนครับ
แต่มันบอกว่าตอนเก่า
นี่ครับต้นต้นยังติดหนาอยู่นะครับเวลาสับเกียร์ครับ ดูครับตกไปสิบเอ็ดครับ โอ้ยนี่ครับ
ผมว่า
เดี๋ยวจะลดลงอีกดูนะครับ
สี่ เออเอ้ย
มาครับ
ตอนนี้ไปไป
รันที่สามนะครับ รันที่สาม ในการเนี่ย ได้ ได้ลดน้ำมันลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับลดน้ำมันต้นครับ
นี่เลยกัน
คันนี้ต้นมันวูบๆนะครับ จี พี เอส จะไม่สวยเท่าไหร่นะครับเราลองไป
ก็อยากได้ผมน้องเต็ม
มันพันกันเนาะ
มันเฮ็ดน้องมันยัง
มาครับรันที่สามครับ โอ้ยร้อยเก้า จี เหมือนเดิมครับ
เปิดมาดีไปมาสาวะ
นี่นะครับ
อุ้ยอย่าทุบเลยนะ
เก็บไปเลย
กับเราดี
บอกตีนเหยียบพักเท้าล้างเลยอ่ะพี่
จี พี เอส อาจจะ ไม่ขึ้นแล้วครับ
เอาตีนเหยียบพักเท้าล้างเลย
มันไม่ได้บอกเดินเลยมัน
ดูนะครับ นะครับร้านที่สี่ครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้คนตัวเบาครับนะครับอันนี้คนน้ำหนักเจ็ดสิบครับครับสเตอร์สิบสี่ สามสี่นะครับตอนนี้ครับ แคมท่อสเตอร์ครับอายุนากีนะ
ห้าสาม
ห้าสามครับน้ำหนักห้าสิบสาม มาดูท้ายนะครับ ว่า หน้ารถเต็มครับถ่ายตอนวิ่งไม่ได้ครับเดี๋ยวติดเรียง เมื่อกี้ตัดรอบนะครับ คนตัวเบาครับ ถ้าเปิดไปก็กลัวรถพังนะครับ
สปริงมาเอาไว้หรอก
<laughs> แต่ว่าต้นยังออกเศร้าบูไปนะโอ้โหร้อยสิบสี่ จี นะครับ
มันเป็นน้ำหนักคนเลย
<laughs> บอกว่าอะไรเบา
เปลี่ยนสปริงวาล์วก่อน
รู้ป่ะ
แม่งสปริงวาล์วของกาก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 ถึงออกโซ่ถึงใต้
แมน นี่ครับ ร้อยสิบสี่ จี นะครับ คนตัวเบาครับ เอาแค่นี้พอนะครับ ว่าจะเปิดรอบไปสปริงวาล์วไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวให้เจ้าของรถไปขับเบิ่งว่ามันได้ยังพี่เหลไปขับเบิ่งว่าต้นมันเศร้าอืดยังแต่คันนี้ต้นอื่นนะครับ แก้ปัญหาต้นอื่นนะครับ
โทรศัพท์ได้ปะ
ไม่ต้องใส่กันเลย
บ่วัดบ่
ครับเบิ่งว่า นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับจบ
วัดเลยที่นั่น
เออที่เนาะเขาว่าแจ้งไฟดับเลย
คลิปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยว คันแล้วต่อไปจะไล่คันนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไล่คันนี้ก่อนนะครับ